TDR เป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงหุ้นสามัญ นักลงทุนที่ถือ TDR จะได้สิทธิ์เช่นเดียวกับหุ้นสามัญ คือเงินปันผล สิทธิ์ร่วมประชุม การแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญ ซึ่งที่ผ่านมาเราสามารถศึกษารูปแบบของ TDR ในไต้หวัน ที่เป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์อ้างอิงหุ้นสามัญของไทยได้ค่ะการทำ TDR ที่อ้างอิงหุ้นไทยในตลาดหุ้นไต้หวัน ได้รับความสนใจไม่น้อยจากบริษัทจดทะเบียนไทย ซึ่งหากนักลงทุนไต้หวันสนใจแปลงเป็นหุ้นไทยแล้ว ต้องนำหุ้นที่ได้จากการแปลง TDR มาซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเท่านั้นค่ะ สินค้าตัวใหม่นี้ตลาดหลักทรัพย์คาดว่าน่าจะออกได้ต้นปีหน้า ภายใต้เงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนของนักลงทุนไทย
อีกประเภทหนึ่งที่เราคิดว่า ณวันนี้เนี่ยผู้คนลงไปทุนลงทุนต่างประเทศใช่ไหมคะง่าย แต่ว่าเป็นเรื่องที่การติดตามข้อมูลอาจจะไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยนำหลักทรัพย์ในต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือ อี ที เอฟ อะไรเนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ที่ซื้อขายในตลาดบ้านเราแล้วเรียกว่าไทย ดี อาร์ เนี่ยก็จะทำให้ผู้ลงทุนสามารถที่เสมือนว่าไปลงทุนต่างประเทศ แต่ใช้วิธีการอะไรต่างๆ ก็ซื้อผ่านโบรกเกอร์ข้อมูลต่างๆ อยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์มันก็จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเราทำงานร่วมกับสำนักงานกลต.อยู่ เราก็คาดว่าในปีหน้าเนี่ยก็คงจะได้เห็นหลักทรัพย์เหล่านี้ออกมานะคะ ก็จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยซึ่งในอนาคตยาวๆไกลๆเนี่ยก็อาจจะสนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าลำดับขั้นตอนแรกในการเรียนรู้อะค่ะ
ดังนั้นทางเลือกนี้จึงมีความน่าสนใจไม่น้อย ช่วยให้นักลงทุนสามารถซื้อขายหุ้นที่น่าสนใจในตลาดหุ้นต่างประเทศ ภายในตลาดหุ้นไทย ลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ซื้อขายด้วยเงินบาท ผลตอบแทนใกล้เคียงกับหุ้นจริง มีส่วนต่างแค่ค่าธรรมเนียม เพียงแต่นักลงทุนต้องศึกษาข้อมูลความเคลื่อนไหวของหุ้นตัวแม่อย่างใกล้ชิด